นี่คือภาพนาทีคนร้ายกระชากกระเป๋ากลางวันแสกๆ บนถนนหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในซอยที่ สิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบสามนาที เป็นเหตุให้เหยื่อได้ล้มลงจากรถทันที ก่อนที่จะควบคุมสติได้ รีบวิ่งเข้าข้างทาง เพราะเกรงว่าจะมีรถที่วิ่งสวนทางมาด้านหลัง ทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอย ภัยสังคมในครั้งนี้พบว่าคนร้ายได้เลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิง วางกระเป๋าหน้าตะกร้ารถ หรือแม้กระทั่งสะพายกระเป๋าอยู่ โดยทำทีขี่ประกบจากด้านหลัง ใช้ความไวประชิดตัว ก่อนลงมือฉกกระเป๋า และหนีหายไปด้วยความเร็ว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ติดตาม พบเหยื่อคดีนี้คือนางสาววัชลีแก้วจันทร์ อายุ สี่สิบสี่ ปี ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกกับถนน มีแผลตามร่างกายหลายจุด รวมทั้งแขนขาทั้งสองข้าง และสะโพกทั้งสองด้าน
สี่จุด
เป็นแผลถลอกช้ำบวมแดง
ด้านหลัง นี่มันลุกลุก
นางสาววัชลีแก้วจันทร์เล่านาทีที่ถูกคนร้าย ลงมือก่อเหตุว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติ ตนกับเพื่อนและลูกสาวเพื่อน ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปที่อบต.ควนกาหลง เพื่อร่วมงาน
แล้วก็ช่วงนี้แฟนนึกว่า
โดยเพื่อนเป็นคนขับ
ต่อย
ลูกสาวเพื่อนนั่งตรงกลาง
ก็เลยปลอด
ขณะนั้นจู่ๆมีวัยรุ่นรูปร่างผอม สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ สวมเสื้อแจ็คเก็ตมาคนเดียว
นี่นี่คันนี้
อายุประมาณ สามสิบ ปี ได้กระชากดึงกระเป๋าที่ตนสะพายไหล่อยู่ด้วยความแรง
คนร้าย
และพลัดตกลงจากรถที่กำลังวิ่งอยู่
คนร้ายก็
คนร้ายได้ลากกระเป๋าพร้อมตน ถูไถไปบนถนนไกลประมาณ สี่สิบ เมตร ก่อนที่จะยอมปล่อยกระเป๋าให้หลุดมือติดคนร้ายไปได้
ค่ะ ก็ไว้ไปงานวันเด็กอะค่ะ ตึงกันนี่ มันมามันมาตึงกะตึงเลยพอเห็นไปปั้นไปตึงมันก็ตึงเลยมันก็ดึงกระเป๋าเลย
อืม ดึงกระชากล้วงเราร่วงเลย
เด็กกะ ดึงตึงกับพลัดไปเลย
มันขับ
ด้านนายไพโรจน์หัสดิน สามีผู้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้บอกว่า ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้จับกุมคนร้ายให้ได้ เพราะเป็นภัยสังคม โชคดีที่ภรรยาบาดเจ็บไม่มาก หากถึงขั้นสมองบวม อาจเสียชีวิตได้
คืออยากจะฝากเจ้าที่ตำรวจให้จับให้ได้ครับผู้ร้ายแบบนี้อันตรายมากครับถ้าเกิด แฟนผมเกิดหัวกระแทกถึงขั้นสมองบวมหรือว่าอาจจะเสียชีวิตได้แต่ถ้าเกิด ก็มันมันมันผมว่าโหดร้ายมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกระเป๋าเราตั้งไว้หน้ารถเออถือว่าเราประมาทเลินเล่อเองมันหยิบไปแต่นี่มันคนสะพายอยู่แล้วก็ขี่รถอยู่ด้วยถ้าเกิดอันตรายผมกลัวว่ามันจะอาการจะหนักกว่านี้
อ๋อนั่งหลังเลย
นางสาวกรอยใจสีแก้ว เพื่อนผู้อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเป็นคนขับรถเล่าว่า
นั่งหลังตรงนี้แล้วก็ตอนตอนที่เขาลากเขาดึงเขาดึงไปเลยใช่ไหมครับ
นาทีนั้นคิดว่ารถเสีย
เบื้องต้นเบาะแสที่ แจ้งมา
ก่อนจะหันไปเห็นเพื่อนล่วงจากรถ จึงพยายามพยุงรถไม่ให้ล้มตาม
อ๋อแล้วก็ก็คือ
เมื่อเห็นเพื่อนถูกลากไปกับกระเป๋า
แฟนพี่มุ่งไปทางนู้นใช่ไหมขับรถไป
กลิ้งกลางถนนจึงรีบจอดรถและเข้าช่วยเหลือ
อ๋อ ขับรถมาแล้วก็
นำส่งโรงพยาบาลในทันที
ค่ะ
ด้านนายสุภาพ ศรีตะรุโน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้า บอกว่าเส้นทางเกิดเหตุดังกล่าวเป็นเขตชุมชน
ผ่าน
และมีรถแล่นผ่าน ไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน กรณีนี้ถือว่าเป็นรายแรกของพื้นที่ในหมู่บ้านแห่งนี้ รวมทั้งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผู้หญิงในช่วงกลางวันแสกๆ
ค่ะแล้วก็แล้วก็แฟน
บ่งบอกถึงความไม่ปลอดภัยแม้ในเวลากลางวัน
อ๋อค่ะ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายรายนี้ไว้ได้เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม หลังเกิดเหตุเพียงสองวัน โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ควนกาหลง ร่วมกับตำรวจสภ.ควนโดน ควบคุมตัวคนร้ายเป็นชายอายุ ยี่สิบหก ปี พร้อมของกลาง กระเป๋า เงินสด ห้าร้อย บาท โทรศัพท์มือถือได้ที่บ้าน และหลักฐานชุดที่สวมใส่
นี่มันนั่งกับผู้ใหญ่นั่ง
ที่
รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ
สนามเด็ก
นำส่งดำเนินคดีในข้อหา
โรงพยาบาล อบตไปร่วมงานวันเด็ก
ชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
นั่งรถกลับบ้าน
สำหรับคนร้ายรายนี้เคยต้องคดีเกี่ยวกับทรัพย์มาก่อน
นิดๆ เพราะว่ามัน ออก ไปไปไปทันถึง
และเพิ่งพ้นโทษมาไม่นาน
เดินออกจากบ้านไป
ก่อนมาก่อเหตุซ้ำ
ประมาณแปดสิบโมงอะไปถึง
ร้ายเป็นวัยรุ่นหรือเป็น
ประมาณอายุน่าจะไม่เกินสามสิบสามสิบลงมา
ส่องใต้นิวรายงาน